มีใครหิวข้าวบ้างลองท่ายดูซิว่าเขาจะทานข้าวจานนี้กับอะไรดีมาเลยนี่ไงเมนูสุดที่สุดอร่อยกับเมนูต้มยำกุ้งน้ำโคลน Junk food, fatty burgers, salty fries. We do not eat junk food. <laughs> yummy, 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 yummy meal time.